สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวแสงชิค่ะเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า กะ ปล่อยงัวเลี้ยง คือก็เราจ้าพี่น้องไล่มาแต่สวนนั่นหญ้าคุณปูเนาะค่ะ ก็เลยมาไล่ มาเรื่อยๆแต่ตามไล่ทางมา กินมาเรื่อยๆจ้าก็เลยฮอดหน้าสวนเจ้าของนี่ล่ะ นี่จ้ะ กินลูกกิน ผักบุ้ง กัดมื้อนั้นมื้อนี้ก็สิป่งบ่ได้พี่น้อง กินลูกกินสัมพางเขาคอก ดีมแล้ว หนูชบานี่ซ่าก็มูประจำเลย ชบาแก้วนี่ กินลูกกิน กิน รอเล่มสัมพางเขาคอกคำ กินซัวคำก็อิ่มแล้วเขาคอกนี่ รอเล่มเรื่อยๆจ้า กินลูกกินกิน หญ้าก็พอได้แหนอยู่ พอได้เล็มอยู่ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ย บ่มีแดด จ้ะ บ่มีแดด เหมาะสำหรับการเลี้ยงวัวพอดีเลยจ้านี่ เต้าลูกเต้าเต้า ตัวหนึ่งเข้าสวนแล้ว แม่ใหญ่หมู่เข้าสวนแล้ว กินลูกกิน อากาศร้อนคัก อืม หยุดหยุดหยุด บ่ไปลูกบ่ไปบ่ไป โอ้ยหมาเพิ่นทั้งหมาตัวพี่น้อง แน่แน่แน่บ่ไปลูกมีนา มีนามีนาไม่ไป เขาคอกก็มีเขาสวนก็มีแล้วจ้ะบานเนี่ย จ้ากันคลิปนี้สาวแสงสีข้าวกสิขอตัวก่อนจ้าพอกันคลิปหน้าจ้ากะ สาวแสงสีข้าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า